สวัสดีครับสำหรับคลิปสั้นๆตอนนี้นะครับ เราจะมาเคลียร์ ตัวโมดูลของตัว backend เรานะครับ แต่ก่อนจะเคลียร์นี้ผมขอย้ำอีกทีนึงครับว่า เราสร้างคราวที่แล้วเนี่ยครับเราเชื่อมต่อกับข้อมูลที่เก็บไว้ใน MongoDB นะครับ เราทำหลายขั้นตอนอยู่นะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องไป ลงพวก TypeORM แล้วก็ Setup นะครับ ตัว Setup อย่าลืมนะครับมี2 step นะครับ ที่ root อันหนึงแล้วก็ที่ for feature อันหนึงเดี๋ยว ในคลิปนี้นะครับ เราจะแยก โมดูล courses ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตัว for feature เนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนย้ายไปนะครับ อีกอย่างหนึงคือเราไปสร้างตัว entity นะครับ ซึ่งเป็น class นะครับ ตัว entity เนี่ยชื่อ class เนี่ยนะครับ มันจะถูก ตัว TypeORM เนี่ยจะจับไปผูกกับ collection ที่อยู่ในMongoDB โดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือ collection อันนี้นะครับ สังเกตว่าเราไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว entity เนี่ยไปจับคู่กับตัว collection ตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ บางคนเขาก็เรียกว่า convention over configuration นั่นก็คือ สิ่งที่เราเขียนเนี่ยนะครับ เราใช้ convention ก็คือถ้า entity ชื่อ course ก็ไปจับคู่กับ collection ชื่อ course ไปเลยครับถ้า collection นี้เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่ออื่นเป็นcourses สมมตินะครับ นะครับ ตัว ข้อมูลเราก็จะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผูกกันนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาทำนะครับ มันต้องตั้งให้มันตรงกันนะครับ อันนี้เป็น convention นะครับ ถ้าเราทำตาม convention ก็ไม่ต้อง config นึกภาพไหมฮะ ก็เป็นความสะดวกแบบหนึ่งแต่ว่าอย่าตกใจว่าทำไมเอ๊ะเราสร้าง entity course แล้วมันไปจับคู่ตรงนั้นได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราตกลงกันไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบเราจะสร้างโมดูลนะครับ ลองสร้างโมดูลนะครับ เรามาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ของการสร้างโมดูลเนี่ย ไอเดียของโมดูลก็คือเราต้องการจะโยกโค้ดที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ไปไว้ที่เดียวกันนะครับส่วนนี้นะครับโมดูล นะฮะมันจะมีโมดูลที่เอาไว้รวมของแล้วก็เป็น feature module อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะสร้างโมดูล นี่ในโมดูลเนี่ยเราก็จะต้องเก็บไว้ในโฟลเดอร์พิเศษครับ ก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปเลยนะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์ชื่อ courses เรานิยมจะใช้เป็นภาษาเป็นพหูพจน์นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอา course controller นะครับ course service นี่ครับ เอามาใส่ในโมดูลนี้เลยนะครับ ย้ายมาปุ๊บ ครับ พอย้ายมาเสร็จปุ๊บ ของเก่าใครที่เคยimport classes พวกนี้ไว้นะครับ มันก็จะต้องมีการแก้นะครับ อีกอย่างที่เราย้ายไว้ด้วยกันก็คือตัว entity นะครับ course entity เนี่ยเกี่ยวข้องกับโมดูล course เพราะนั้นเราก็ควรจะย้ายมาไว้ในโมดูล course ด้วยนะครับ พอเราย้ายตรงนี้ปั๊บตัว entity directory เราเนี่ยก็จะว่างๆนะครับ ก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าต้องมีใหม่ก็ค่อยค่อยสร้างใหม่ โอเค พอเราย้ายแบบนี้ปั๊บนะครับ ที่ course entity ไม่มีอะไรนะฮะ app controller ไม่มีอะไรเลยไม่ได้แก้อะไรนะ course service นะครับ มันก็จะมีพวก ลิงก์พังนะครับ เวลาเรา import อะไรต่างๆ แล้วก็แก้นิดหน่อยนะครับ บางทีมันจะเสนอมาว่าจะแก้ให้เรานะครับ ก็ โดยมากมันก็จะแก้ได้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เอาตามนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยพัง แล้วก็ app module นะครับ ทีนี้ app module ของเราเนี่ยตัว course controller course service เนี่ยเราจะเอาทิ้งไปเลยนะครับ โอเค จะเป็นโมดูลได้เราขาดอีกอันนึงครับ ก็ต้องมีไฟล์ชื่อ course module ครับแล้วเราก็สร้างครับ course.module.ts นะครับ ตัวหน้าตาพื้นฐานมันก็เป็นประมาณนี้ครับ คล้ายๆชาวบ้านนะครับ ก็คือ ขั้นแรกก็ต้อง import module มาจาก from NestJS common นะครับ แล้วเราก็จะมีเราต้องถ้าดูจากตัวอย่างนะครับ ก็มี controller มี cat service อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ import นะครับ course controller from จุด course controller นะครับแล้วก็ import นะครับ course service นะครับ from จุด course service และจริงๆเราก็ import course มาเลยด้วยก็ได้นะครับ entity มาด้วย เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นะครับ ก็ ใส่มาเสร็จแล้วเราก็ export class นะครับ แล้วก็ชื่อ courses module นะครับ มาเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องมีอะไรนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเป็นโมดูลได้เราต้อง annotate มันด้วยโมดูลนะครับ เราก็ใส่คำว่าโมดูลไปนะครับ annotate ด้วยโมดูลซึ่งในนี้ก็จะมีของที่เราต้องระบุหลายอย่างครับ หลักๆ เราก็จะระบุตัว config เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ต้องระบุว่า อันนี้จะล้อกับ app module นะครับ ก็จะมี import มี controller มี provider อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เขียนเลยครับ controller เราก็มี course controller แล้วก็ provider ก็มี course service นะครับ แล้วก็มี import ครับ ซึ่ง import นี้เราก็จะเอาอันนี้มาครับ ตรงที่เป็น TypeORM เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเอาไว้เกี่ยวกับตัว ORM นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ TypeORM ประมาณนี้นะครับ มันก็จะด่าเรานิดนึงนะครับว่า TypeORM ไม่มีเราก็ import ได้ครับ ใช้ control จุด มันก็จะมีTypeORM module นี่ครับ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เหลือที่ app module อีกอย่างนึงครับ เห็นไหมแต่หลักๆก็คือเราแยก course module มาตรงนี้ที่ app module นี้จะเราก็ต้อง import นอกจาก TypeORM แล้วเราก็ต้อง import course module นะครับซึ่งมัน import ให้เราเลยนะครับ ส่วน course controller นี่ก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไปอยู่ใน courses module แล้วนะครับ ตัว course ตรงนี้ก็ยังต้องเอาไว้อยู่นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมกับตัว ORM ตรงนี้นะครับ entity ตรงนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับ จริงๆมันมีวิธีที่เอาออกได้ แต่ว่าเรายังไม่ไปสนใจตรงนั้นครับ เราเอาของเราให้รอดก่อนนะครับ โอเค ถ้าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เซฟทุกไฟล์ลองมาดูหน้าบ้านเราครับ ยังรันได้ไหมโอเค รันได้เหมือนเดิมมันไม่ใช่รันได้เพราะว่าเราลืมปิดหรือเปล่านี่นะครับ ผมขอสตาร์ทใหม่นิดนึงเนาะเพื่อความอ๋อมัน error ตรงนี้อ๋อ error อยู่นะครับในไฟล์ใน process controller แล้วมันหน้านี้ยังรันได้อ่ะรันไม่ได้แล้วนะครับ process controller course entity ก็มาแล้วนี่สงสัยเมื่อกี้มันไม่ได้เซฟครับไฟล์โอเครันได้นะครับอ่ะก็คลิปนี้สั้นๆก่อนครับ หลักๆก็คือเราโยกพวกบรรดาที่ของที่เกี่ยวกับคอร์สนะครับ ไปไว้อยู่ในโมดูลคอร์สนะครับ ในโมดูลก็จะต้องมีไฟล์ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ module.ts ตัวนี้นะครับ ระบุว่าจะมี controller อะไรมี import อะไรบ้างนะครับ ตัวที่เกี่ยวข้องกับ ORM ก็เราก็ต้อง import type ORM module มาด้วยนะครับ แต่ import แบบ for feature ซึ่งจะเป็นสำหรับที่ให้เราใช้ในโมดูลนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแล้วก็โยกตรงตัว course module มาให้ import ที่ตรงแอปนะครับ แล้วก็ตัดของที่ไม่ได้ใช้ทิ้งนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเคครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ พอผมไป commit นิดนึงครับ ไฟล์ก็จะกระจุยกระจายนิดนึงครับ เพราะว่า course into module เดี๋ยวนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เมื่อกี้ใส่ผม commit มืดนะครับ commit แล้วก็เอา state amend นะครับ โอเค อ่ะนะครับ เมื่อกี้ผม commit ไม่ครบนะครับ ตอนนี้น่าจะครบแล้วครับ ก็ push ขึ้นไปเลยครับ push push นะครับ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวดูทีว่า commit ครบหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ย้ายของไปนะครับ มีไฟล์หายบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ย้ายไฟล์มานะครับ มีไฟล์หายไฟล์โผล่อ่ะโอเคนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆนิดนึงครับ เรามาทำหลังบ้านคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทำส่วนที่ให้เพิ่มคอร์สข้อมูลรายวิชาได้นะครับ แต่การที่โยก courses ตรงนี้ออกมาก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำให้เราทำงานต่อไปได้สะดวกขึ้นนะครับ ของก็อยู่รวมกันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ